มีนิทานก่อนนอนสำหรับเด็กเล็กๆกอดเข้าอนุบาลมาฝากเรื่องเจ้าจิ๊บพูดใจดีการละครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีนกน้อยตัวเล็กอาศัยอยู่ในรังบนต้นไม้นกน้อยตัวนี้ชื่อว่าเจ้าจิ๊บทุกวันเจ้าจิ๊บจะบินเล่นในป่าก,กับเพื่อนๆนนอกน้อยตัวอื่นๆวันหนึ่งขณะที่เจ้าจิ๊บกำลังบินเล่นอยู่ก็ได้ยินเสียงร้องไห้ เจ้าจิ๊บมองไปรอบๆแล้วก็เห็นลูกนกคูกตัวหนึ่งกําลังนั่งร้องไห้อยู่บนพื้นดินลูกนกคูกบอกว่าฉันหลงทางเจ้าจิ๊บรู้สึกเห็นอกเห็นใจและสงสารลูกนกฮูกมันจึงอาสาจะพาลูกนกฮูกไปตามหาแม่ลูกนกฮูกปีใจมากมันก็บินออกไปด้วยกันเจ้าจิ๊บและลูกนกฮูกอ่ะก็บินไปไม่ได้ไกลหรอก แล้วก็ได้ยินเสียงร้องเรียกหาลูกนกฮูกแม่นกฮูกนั่นเองมันกำลังออกตามหาลูกเหมือนกันแม่นกฮูกดีใจมากที่ได้เจอลูกของมันอีกครั้งมันขอบคุณเจ้าจิ๊บที่ช่วยเหลือลูกของมันเจ้าจิ๊บรู้สึกมีความสุขที่ได้ช่วยเหลือลูกนกฮูกมันเรียนรู้ว่าความรู้สึกเห็นอกเห็นใจแล้วก็การได้ช่วยเหลือคนอื่นนั้นอ่ะมันเป็นสิ่งที่ดีตั้งแต่นั้นมาเจ้าจิ๊บและก็ลูกนกฮูกก็กลายเป็นเพื่อนเล่นที่ดีต่อกัน พวกมันเล่นด้วยกันทุกวันและช่วยเหลือซึ่งกันและกันเสมอ.จบแล้ว. My baby's there. Oh, mama out with love and care. Cheers, joy, a feathery hug. Reunited thanks to Chippy's big Lark. The mama who did soft and low. Thank you, Chippy, for helping so. Chippy chirped with hearts so light, helping others feels just right. From then on, these feathered friends played and helped till the very end. In a cozy treetop nest lived a little birdie named Chippy the Best. Every day he'd spread his wings with his feathery. F